เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Identity V นั่นเองโอ้โหก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้เล่นนานมากก็คือไม่ได้ลงคลิปประมาณก็นานแหละเกม Identity V เนาะก็จะพยายามกลับมาลงคลิปให้บ่อยที่สุดนะครับ ก็ทำได้เท่าไหร่ก็จะทำได้เท่านั้นนะก็คือแบบต้องเรียนไปด้วยครับ ก็เดี๋ยวไปเจอไปดูในเกมกันเลยดีกว่าป้ายโอ้โห ตอนนี้ก็ได้ห้องแล้ว โอ้ map ความทรงจำของลีโอ โอ้โห คือเล่นเล่นแบบแทบทุกตาทุกเกมเลยจะเจอแต่ map ความทรงจำของลีโอนะครับผม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรู้สึกว่ามีตัวละครผู้หญิงทั้งนั้นเลย <laughs> ฉันบอกแล้วนะฉันไม่ปล่อยผู้หญิงแน่นอน เออ ว่าแต่ผมจะรอดไหมเนี่ย มาแล้วครับ อยู่กับพี่แจ็ครูปหล่อนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปข้างๆโรงงานแล้วกัน คิดว่าน่าจะมีคนสักคนหนึ่งนะ เดี๋ยวลองเดินไปดู คือชุดนี้ก็เป็นชุดแบบหนวดสีเขียวนะครับผม เดินมาตรงนี้จะมีไหมมีครับผม มี perk หูนะ รู้สึกว่าเห็นเสาสั้นๆ ข้างหน้านี่คือใครครับ อ๋อ คุณหมอ หวัดดี อื้อ ตีไป เอาโดนสายหมอครับผม อ่า แล้วจังหวะนี้ โอ้ เอาหายไปไหนอ๋อ อยู่นี่ โอ้ เอา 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 เอาแล้วไปตีสวนทำไม เอาพับไม้ก่อนก่อนครับผม แล้วก็เดินตามไปเอา ตอนนี้รู้สึกเริ่มหลงที่กัน เอาเอาเอาจูตรงนี้ อ้าว ตรงนี้ตายนะไอ้หนู ตายนะไอ้หนูพับไม้อย่างนี้ก็ไม่รอด ฉันบอกเลย เดี๋ยวเราทำการพังไม้กันก่อนครับผม พังไม้เสร็จปุ๊บจับหมอนั่งเก้าอี้มาตรงนี้เลยครับ เก้าอี้ตรงนี้เพื่อนหนูคนเดียวนะจ๊ะ ไปนั่งเก้าอี้เลย นั่งไป เราจะไปหาคนตรงนั้นกันที่เขาเปิดวาร์ปไว้นะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย เดินมาตรงนี้จะเป็นใครแล้วเป็นน้ำหอมครับผม ตีไปไม่โดนนะ เดี๋ยวทำลายวาร์ปก่อน วินว่าต้องคนมีคนไปช่วยแน่เลยนั่นไง จริงๆด้วยแม่มดสาวครับผม กับน้ำหอมแล้วช่วยตอนนี้ตีมาโดนไหมอื้อหือนึกจะโดนคุณหมอครับไปโดนแม่มดสาว แล้วเหมือนคุณหมอจะหลุดแต่หมอกลับมาแล้วครับผม เดินไปเดินไป เอาเอาหยุด เอาตรงนี้คุณหมอจะยังไง หมอจะยังไง เอาเอาโดนติด เอาเอามาดิมาดิอื้อหือมันโดนไม้ครับผม พังไม้กันไปก่อน คุณหมอครับ ผมต้องการรักษาครับ คุณหมออย่าเพิ่งไปนะ คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอจะเพิ่งไป คุณหมอจะหนีผมทำไม อืม ตีไม่โดนคุณหมอ มานี่เลยคุณหมอ มานี่มารักษาผมซะดีๆ มารักษาผม โอ้ติดติด โอ้ มาดีครับ คุณหมอ เอาตี อือหือ ไม่โดนครับ คุณหมอนี่บิงไป อือ เอาไม่โดนอีก เอาไม่ อือหือ ถ้าครั้งนี้ไม่โดนนี่จะผมจะฟ้อง จี เอ็ม พูดจริงๆนะเนี่ย แล้วจับตรงนี้จับมานั่งเก้าอี้แล้วรู้สึกเหมือนเก้าอี้พังหรือเปล่า วางกันก่อน อ้าวเก้าอี้ไม่ได้พังนี่หว่า โอ้โอ้สมองผม อ่ะคุณหมอนั่งตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยรักษาผมนะ เดี๋ยวผมจะไปดูคนอื่นก่อน มีใครอยู่แถวนี้ไหม คุณหมอครับผมว่าไม่น่าจะมีใครมาช่วยคุณแล้วนะครับ <laughs> อ้าว อ้าวหวัดดีหวัดดีนักบวชมาทำอะไรล่ะจ๊ะตีไปอื้อไม่โดนใครมาช่วยคุณหมอใครมาปลดเหยื่อของผมต้องโดนแน่ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเอ้ยรอยเท้ารอยเท้าใครอะรอยเท้าใครอะเอ้ย รู้สึกว่าน่าจะอยู่แถวนี้เอ้ยเอ้ยเสียงเสียงตีไปอื้อหือไม่โดนไม่โดนหรอหมอหมอคุณจะฉีดต่อหน้าต่อตาผมอย่างนี้ไม่ได้ต่อหน้าต่อตาผมอย่างนี้ไม่ได้โดนไปแต่ยังไงยังจะจู้อีกเหรอ ยังจู้อีกเหรอ
เอาล่ะทุกคนที่ผมบอกว่าหมอมันจุกอยู่อะจริงไม่ใช่ครับ ผมทำเซอร์หาย
จู้อีกเหรออ้าวหายไปไหนล่ะ อ้าว อ้าวหายไปไหนแล้ว อ้าวแพทริเซียหวัดดีเออตีไม่โดนเอาต้องงี้ เธอเลิกช็อกไปครับ แหมคุณหมอ ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาเอาคุณ เดี๋ยวผมเออตรงนี้เข้าวาร์ปไปก่อนทำลายแผ่นไม้ไป เมื่อกี้คุณแพทริเซียได้ปล่อยเหยื่อของผมใช่ไหมครับ ได้เลยเดี๋ยวคุณแพทริเซีย มานั่งแทนคุณหมอแล้วกันนะ มานั่งตรงนี้ นั่งไปเลย รู้สึกว่าจะคุณหมอจะอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวรอก่อนน่าจะมีคนมาช่วยแหละเพราะว่าเปิ้งหูขึ้นอ้าวสวัสดีสวัสดีอืมโดนไปนักบวชหญิงเออตีไปโดนทางด้านของ นักบวชหญิงครับผม แล้วยังไงแพทริเซียแพทริเซียจะยังไงเอาอ้อมมาฝั่งนี้เสร็จนะโดนนะ โดนนะบอกให้อ๋อมันเดินมันเดินถอยหลังเองครับ ทุกคนมันเดินถอยหลังเอง เดี๋ยวตรงนี้จะเล่นตรงนี้เหรอตีไปไม่โดน ไม่ได้สายหมอกยังไม่มาเออโอ้โหนึกว่าจะโดน นึกว่าหมอกจะโดนไม่ตีไม่โดนอีกโอ้พระเจ้าพังไม้กันไปก่อน เดี๋ยวแพทริเซียจะเข้าโรงงานเหรอโอ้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 ทุกคน <laughs> ช่วยผมช่วยผมผมด้วยผมผมเป็นไรไม่รู้ เราทำการพังไม้กันไปจะเล่นในนี้เหรอจ๊ะ บอกเลยนะว่าอย่ามาเล่นตรงนี้ ที่บอกว่าอย่าเล่นเพราะอะไรเหรอถามว่าตีง่ายเหรอ <laughs> ไล่โคตรยากบอกเลยเอาเอาเตินติดโอ้โห เอาคิดว่าจะจู้ตรงนี้เหรอเอาตีไป โอ้โหมันสูงไปอีก อะไรครับเนี่ย อ่าตรงนี้ระยะประชิดโอ้โหมีการบุ้งใส่ด้วย อ่าอย่างนี้ฉันมี กรงเล็บอื้อขาดบอกเลยเฮ้ยคุณไม่รอดแน่โหทำไมเครื่องมันไปไวจังวะ อะไรเนี่ยครับ เครื่องไปไวมากเลยเอามานี่มานั่งตรงนี้ซะดีๆเก้าอี้ตรงนี้เหมาะสำหรับคุณคนเดียวคุณแพทริเซียนั่งกันไปเลยเก้าอี้นี้เหมาะสำหรับคุณคนเดียวเลยคุณแพทริเซีย เดี๋ยวนะมีคนจะมาช่วยเหรอเอ้ยมีคนทำเครื่องช็อตใครอ่ะ ใครทำเครื่องช็อตอย่างงี้ตีโดดถึงไหม ไม่ถึงโดนกำแพงอีกอ้าวนักบวชหญิงจะมาช่วยเหรอโอ้โหคุณหมอมาดูนี่มาช่วยกันสองคนเลย ไม่ไปปั่นไฟกันอ่าสวัสดีจ้าเอ้าหลอกผม หลอกผมได้ยังไง เอาใครเขาปลาหมออย่ามาปลาหมอ อ๋ออย่างงี้นะ มีหมอกนะครับแต่มีคนเตรียมจุดแน่เลยตีปุ๊บเอาจุดไหมจุดไหมตีไปอืออ้าว แพทริเซียลูกแพทริเซียไม่มีลูกเอง ไม่มีลูกเองตอนติดเครื่อง ฮ่าฉันบอกเลยแกเสร็จฉันแน่นั่งไปเลยตรงนี้ บอกเลยนะ กลับไปสู่นรกครับผม เฮ้ย รู้สึกว่าจะได้ยินเหมือนเสียงคนกดตรงนี้แล้วมันเดินติดอะไรก็ไม่รู้ครับ อ้าวสวัสดีน้ำหอมมันตีไปไม่โดนเอาย้อนกลับเหรอเอาย้อนกลับย้อนกลับเออ เอออ๋อ
Hello, motherfucker.
จุดตรงนี้ฉันมีบิงนะจ๊ะฉันมีบิงนะจ๊ะบอกเลย ตาได้อย่างนี้บอกเลยนะตีทีเดียวล้ม มาอย่าหยัดอย่าขัดขืนนั่งเก้าอี้ตรงนี้ มาเลยเก้าอี้ก็ไม่น่าจะช่วยแหละตาแดงขนาดนี้เอาเราอยู่ตรงนั้นนั่นเองใครอะอยู่กันสองคนแน่เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำการตีตรงนี้แต่เนียนว่าเออตีไปอ้าวออกจากเกมแล้วครับผม โอ้โหถือว่าตานี้นะครับเก็บไปได้สองคนนะครับผมแล้วก็ออกอีกสองนะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ